และแล้วความจริงก็ถูกเปิดเผยว่าแท้จริงแล้วผลปีศาจของลูฟี่นั้นไม่ใช่สายพารามิเซีย แต่เป็นสายโซอนสายพันธุ์สัตว์มายา ผลฮิโตะฮิโตะโมเดลนิกะ และในตอนนี้ลูฟี่ก็สามารถปลุกพลังของตัวเองให้มันตื่นขึ้นมาได้แล้ว ซึ่งการตื่นของพลังผลปีศาจมันได้ทำให้ลูฟี่นั้นสู้ได้อย่างอิสระตามใจนึกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม มาดูกันครับว่าลูฟี่นั้นจะจัดการไคโดได้ยังไง ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
เอกน้อยเดซู
สวัสดีทุกท่านนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับผมสำหรับ 10,000 ซับแรกสำหรับช่องของเรานะครับผมคือดีใจมากๆนะครับที่ช่องได้กลับมาถึง 10,000 อีกรอบนะครับผมก็ดีใจมากๆนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับก็ช่วยฝากหน่อยนะครับผมขอฝากกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับผมจากมังงะตอนที่ 1044 ที่ผ่านมานะครับมันก็ทำให้ตื่นตาตื่นใจมากอยู่แล้วกับการตื่นของพลังผลปีศาจของลูฟี่และในวันนี้นะครับก็ได้ถูกปล่อยออกมาเรียบร้อยสำหรับสปอยแรกสั้นๆของมังงะวันพีชตอนที่ 1045 ต่อจากตอนที่แล้วหลังจากที่ลูฟี่นั้นดึงไคโดกลับขึ้นไปยังดาดฟ้าลูฟี่เนี่ยก็เปิดฉากกระหน่ำโจมตีเข้าใส่ไคโดนั้นอย่างสนุกสนานด้วยพลังที่ตื่นขึ้นของผลฮิโตะฮิโตะโมเดลนิกะซึ่งในตอนนี้พวกเขาก็ยังคงต่อสู้กันอย่างดุเดือดซึ่งในระหว่างที่ต่อสู้กันไคโดนั้นก็รู้สึกสงสัยเกี่ยวกับพลังผลปีศาจของลูฟี่เพราะมันสามารถเปลี่ยนสิ่งรอบข้างให้กลายเป็นยางได้ตามรูปแบบการตื่นของสายพารามิเซียแต่ทำไมลูฟี่กลับสามารถแปลงร่างได้ด้วยซึ่งมันเป็นรูปแบบของสายโซอนนี่จากนั้นลูฟี่เนี่ยก็ได้ใช้ท่ากีกันคนยักษ์อย่างยืดโดยการขยายร่างตัวเองเป็นยักษ์ใหญ่เพื่อโจมตีเข้าใส่ไคโดซึ่งในขณะเดียวกันโมโมะกับยามาโตะก็ขึ้นมาที่ดาดฟ้าเช่นกันก็เลยทำให้พวกเขานั้นเห็นร่างใหม่ของลูฟี่ด้วยแต่ทว่าหลังจากนั้นพลังของลูฟี่นั้นมันก็ได้หมดลงไปอีกครั้งแต่ลูฟี่นั้นก็ฮึดสู้กลับมาใช้ร่างเกียร์ 5 ได้อีกรอบแล้วชกเข้าใส่ที่หน้าของไคโดอย่างหนักหน่วงแล้วลูฟี่นั้นก็ได้หันไปพูดกับไคโดสนุกดีนะว่าไหมไคโดครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับสปอยสั้นๆของมังงะวันพีชตอนที่ 1045 นะครับผมประเด็นตอนนี้นะครับก็คือไคโดเนี่ยครับเริ่มสงสัยอยู่เหมือนกันเกี่ยวกับพลังผลปีศาจของลูฟี่แต่ก็คงไม่ได้ตกใจเรื่องที่ลูฟี่นั้นเปลี่ยนสิ่งรอบข้างให้กลายเป็นยางได้หรอกเพราะว่ามันคงเป็นเรื่องปกติสำหรับการตื่นของสายพารามิเซียคนระดับไคโดนะครับก็น่าจะเคยเห็นการตื่นของพลังสายพารามิเซียมาแล้วแน่ๆแต่สิ่งที่ไคโดสงสัยก็คือทำไมลูฟี่นี่ถึงสามารถเปลี่ยนร่างได้เหมือนกับสายโซอนล่ะคือถ้าเรื่องนี้นะครับจะไปถามลูฟี่นี่ลูฟี่ก็คงจะตอบไม่ได้เช่นกันเพราะว่าลูฟี่นะครับก็คิดว่าตัวเองนั้นเป็นสายพารามิเซียเหมือนกันพวกคนที่น่าจะรู้เรื่องเกี่ยวกับผลนิกะนะครับก็น่าจะเป็นพวก5ผู้เฒ่านี่แหละแล้วก็น่าจะมีคนอื่นๆด้วยแต่ก็ยังไม่เปิดเผยนะครับว่าจะมีคนอื่นๆรู้เรื่องนี้บ้างหรือเปล่าก็มารอดูกันนะครับในตัวอัปเดตว่าจะมีเนื้อหาอะไรที่จะทำให้ว้าวอีกหรือเปล่าสุดท้ายนี้นะครับยังไงก็คงต้องขอฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ